มา สวัสดีค่ะ หนาว สวัสดีค่ะ มา บัดนี้ฮอดยามกินแล้วบัดนี้ กินกับข้าวจักหน่อย บ่กินหลาย ย้านผอม ย้านสวย ลดความสวยอยู่จ้า ต้มกระดูกอ่อนใส่หูหมู ต้มโดนอยู่เพราะว่าบ่มีแข้ว ปากหม่องนี้ก็แตก อยากกินเผ็ดก็เลยเอาบักพริกเอา นี่จ้า มา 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 สดแซ่บอยู่เด้อน่ะ มาจ้า มา มา มากินนำกันยายดอก ลืมเอาผักชีใส่หลายๆ เอาจั่งใส่ จั่งใส่ก็ได้ดอก มันกินอ่างจั่งได๋ <laughs> มากระดูกกระยุ่ย ต้มโดน บ่โดนบ่ได้จ้ะ แข้วปลอม มันก็ดังอยู่เด้อล่ะ มัก ทีแรกสิเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดแหนมกระดูกหมู วันนี้เจ้าของกินบ่ได้เลยบ่เฮ็ดจ้ะ เฮ็ดก็บ่มีผู้กิน มีผู้กินอยู่ เจ้าของบ่ได้กิน ก็เลยต้มจ้า ต้มใส่หูหมู นี่ มันเป็นแนวกระดูกของมัก มักหลายของแถวบ่ดี ต้องเผ็ดกว่านี้เด้อจ้ะ ครอบยามหนาวแหละมั้ง กระดูกเขาสิดีเด้ ว่าบ่อยากอายแนวสิ เป็นแนวเฮามักพร้อม วงเล็บถืก เพราะว่าคนญี่ปุ่นบ่ค่อยกิน แต่กี้เขาให้ฟรี เดี๋ยวนี้บ่ให้แล้ว ฮู้วิธีขายแล้ว คนต่างชาติกินเด้ เพิ่นก็เลยเอามาขาย แต่กี้บ่ได้เงินดอก มันก็แซ่บแบบนี้ล่ะ ยังบ่แหลกจักเทื่อ ที่จริงกระดูกอะ ห่วงหมาห่วงแมวว่าบ่อยากอาย <laughs> เขากินมาเบิ่น เอาไปเทให้เพิ่น เพิ่นก็กินเด้ ที่โตนสาดกัน แมวจรจัดหลายอยู่ แต่ว่าบ่มีหมาจรจัด เขาเจ้าเลี้ยงแล้วเขาเจ้าก็ถิ่ม หันไหมจ้า ตาย เอาฝากกินข้าวแล้ว ฉันกินเอง มันแซ่บหม่องนี่ล่ะ หม่องมันดังกึบๆ เนี่ย กินโดนหลายแล้วพี่น้องสิอยากนำ อีกจักสองสามคำ ไปปิดกล้องแล้วนั่งกินผู้เดียวคักๆ อยากอายเด้ อยากอายกิน ว่าอยากอายสู กินแล้วคน แน่จะกินเป็นสาวบ่ให้เหลือเด้อนี่กระดูก เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องจ๋า I love you นั่น สวัสดีไปบุ สวัสดี everyone every two มินาสมะ มีสุโขสุคน ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ฝั่งเยอรมัน ฝั่งอังกฤษ ฝั่งหยัง โอ้ย บ่ได้ดอกลิงเล็ก ยายดอกเฮ็ดบ่ได้ ว่าสิเฮ็ดคือโต เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ I love you แล้ว น่ะ เดี๋ยวปิดกล้องก่อน จั่งสิใส่อีกก็ได้ เอาปิดกล้องก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ กำลังใจให้เฮ็ดคลิป มายั่วๆ ยั่วๆ กันไป ซอยกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งเพิ่น เพิ่นก็เบิ่งเฮา จบส่ำนี้ล่ะค่ะ I love you.